นวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ชุดล่องไพร ตอนเทวรูปชาวอินคา บทที่ 6 มนุษย์ค้างคาว ในราวเที่ยงวันฝั่งลำธารที่เราเลียบไปก็เผชิญเข้ากับเชิงเขาใหญ่และหน้าผาอันสูงชันการปีนป่ายข้ามไปเป็นการสุดวิสัยเพราะไม่มีทางด่านไม่ว่าเก่าหรือใหม่การเลียบตามเชิงเขาอ้อมไปเล่าแม้แต่โรเบโตเองก็ไม่รู้ว่าจะไกลสักกี่กิโลเมตรและกินเวลาสักกี่วัน ไม่แน่ใจจนกระทั่งว่ามันจะนำเราไปออกที่ไหน ฉะนั้นภายหลังที่หยุดพักศึกษาจากแผนที่ซึ่งเขามีติดตัวไปทดสอบกับเข็มทิศอีกครั้งโรเบโตก็ตัดสินใจว่าหนทางเดียวที่เราจะทำได้ก็คือลงมือต่อแพด้วยไม้บันซาล่องลงไปตามลำธารสายนั้น ขาออกมาจากป่าหัวกลับควิโต้ผมคงจะผ่านเทือกเขานี้ณที่หนึ่งที่ใดซึ่งมีช่องผ่านไปบรรจบกับหมู่บ้านชาวโอกาพวกนั้นเพียงแต่เวลานี้ผมจำมันไม่ได้โรเบโตบอก งั้นอะไรล่ะที่ทำให้เธอแน่ใจโรเบโตว่าลำธารสายนี้จะพาพวกเราไปสู่ที่ที่เธอออกมาจากป่าหัว ข้าพเจ้าถามข้อนั้นผมรับรองได้เพราะลำธารสายนี้ไปบรรจบกับแม่น้ำเปเรนีเดลบองโก ถึงที่นั่นเมื่อไหร่การเดินทางต่อไปจะค่อยสะดวกขึ้นและก็จำง่ายเข้า ถ้าเช่นนั้นฉันก็คิดว่าเราควรจะพักอยู่ที่นี่สักคืนเพื่อต่อแพและก็หาเสบียงอาหารเท่าที่จำเป็นติดตัวไป ความคิดของเธอถูกทีเดียวไมร่าอาหารเป็นสิ่งจำเป็นเหลือเกินสำหรับเราในระยะนี้ ไปกลัวทำไมกันในห้างที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็มีปลา เมื่อได้ยินกระเหรี่ยงชราสีหน้าดร.สมิธเต็มไปด้วยความตกใจโอ้ตามแม่น้ำลำธารแถวนี้มีปิรันยาและมันเป็นปลาที่กินคนแทนที่คนจะกินมัน อย่างปลาที่กินไลสงคราวเราไปถึงถิ่นมนุษย์นาคาครั้งนั้นหรือในห้าง ตะเกิลถาม ถูกละซามอเกิลไอคนนี้ความจำเก่งฉันขอสรรเสริญมัน ดีละโรเบโตสั่งมาเถอะเรื่องการต่อแพพวกฉันจะลงมือเอง ทอมกับฉันจะช่วยด้วยคุณซากบันซาเป็นไม้ดัดง่ายเหมือนหยวกกล้วยแต่ในการที่ทอมกับฉันเข้าช่วยนี่เองเราควรจะถอนซามอเกิลให้ไปหาอาหาร ผมเห็นด้วยกับซินยอร่าซามอเกิลเป็นพรานเพราะฉะนั้นก็ควรจะทำหน้าที่เป็นกองเสบียงขณะเดียวกันพวกเราที่เหลืออยู่ก็จะได้ช่วยกันต่อแพ ไม้บันซาเป็นของหาง่ายบนฝั่งลำธารสายนั้นลักษณะของมันไม่ต่างอะไรกับไม้กระพงของไทยเราและก็จริงอย่างไมราสมิธว่าการตัดไม่ลำบากยากเย็นอะไร แต่เพราะว่าเครื่องมือในการตัดอย่างดีที่สุดของเราก็มีอยู่เพียงแค่มีด ฉะนั้นกว่าการโค่นบั่นทอนและการผูกมันเข้าด้วยกันจะสำเร็จเป็นแพได้ขนาดใหญ่พอที่จะรับน้ำหนักเรา6 คนครึ่งวันที่เหลืออยู่ก็หมดไป หมูป่าขนาดเล็ก2 ตัวที่ตะเกิลออกล่าหามาได้เป็นอาหารของเราในเย็นวันนั้น เย็นวันเดียวกันนี้เหมือนกันข้าพเจ้าได้เห็นปิรันยาปลามัจจุราชซึ่งร้ายกาจและเป็นที่หวาดกลัวกันที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ทำงานของมันเมื่อตะเกิลชำแหละหนังหมูคู่นั้นออกและนำลงไปล้างน้ำที่ตีนท่าโดยไมราสมิธและคนอื่นๆไม่ทันเห็นก่อนที่จะมีใครรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเสียงตะเกิลก็ร้องลั่นด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัวดังมาจากฝั่งลำธารนายนายมาดูอะไรนี่เร็วหน่อย ตายแล้วคุณสากสามอเกิลไปทำอะไรที่ตีนท่าไมร่าร้อง ผมไม่ทราบเหมือนกันไมร่าเห็นไปล้างมือแล้วก็ชำระเลือดหมูที่แรกละมั้งโอ้ my god เลวขาวปีรันยา เราทั้ง5 คนชวนกันวิ่งปราดลงไปที่ท่าน้ำด้วยความอกสั่นขวัญแขวนไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแก่กะเหรี่ยงชราแต่ทันใดที่ถึงตัวแกและเห็นยืนหน้าซีดขาสั่นในตาอันเหลือกลานจ้องจับอยู่กับพื้นน้ำตรงหน้าข้าพเจ้าก็เข้าใจ ปลาขนาดเท่าปลาสร้อย ขาวเหมือนสีเงินฝูงหนึ่งแฉลบไปมาอยู่รอบขาหมูป่าซึ่งคงจะหลุดจากมือของตาเกิลขณะที่ล้างน้ำความคมของปากมันทำให้แทะซึ่งเป็นไปอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าแลบเหลือแค่กระดูกทิ้งไว้ภายในพริบตาเดียวเท่านั้นโรเบโตจ้องดูมันเขม็งเหมือนถูกมนต์สะกดเหงื่อเม็ดโป่งๆซึมออกมาเกาะอยู่ที่หน้าผากระหว่างคิ้วแต่ทั้งหมดที่เขาพึมพำออกมาก็เพียง ปิรันฮา สามอเกินผู้น่าสงสารทำไมไม่บอกฉันเมื่อจะลงมาท่าน้ำ ไมร่าพึมพำด้วยเสียงสั่น ทำไมตาเกิลจะต้องคอยรายงานคุณนายแหม่มไม่ว่าจะไปไหน เพราะว่าลำธารทุกสายแถวนี้มีแต่อันตรายเพราะดีที่มันเป็นขาหมูไม่ใช่ขาซามอเกิลไม่งั้นฉันจะเสียใจไปยนวันตาย อุ้ยคุณนายไมร่าถ้าในน้ำมีแต่ปลาตะกละตะกลามแบบเนี้ยแพเราเกิดเป็นล่มหรือว่าใครจมน้ำลงไปจะทำยังไง ปีลานหาไม่ทำอะไรใครเว้นไว้แต่จะได้กลิ่นคาวเลือดก่อนจำไว้อ๋อ ตาเกิลจะจำจนวันตายเพราะดีที่ตาเกิลแหล่ออกเป็นขาขาแล้วถึงล้างน้ำถ้าหย่อนลงไปทั้งตัวเย็นเนี่ยคงได้อดกัน ไม่งั้นปีรันฮาก็ได้อิ่มสามอเกิลไป อย่าพูดอย่างนั้นในตีนโตสีหน้าของตาเกิลซีดเสียงที่พูดก็สั่นซามอเกินใจหายเมื่อกี้ตาเกิลเกือบจะลงไปอาบน้ำอยู่แล้วด้วยซ้ำไปนายแต่คิดได้ว่าล้างขาหมูให้สะอาดซะก่อนดีกว่าก็พอดีไอ้ปลาหาลอยนั่นแผลงฤทธิ์ซะก่อน ข้าพเจ้าไม่สามารถจะบรรยายเหตุการณ์อันเต็มไปด้วยอันตรายน่าหวาดเสียวที่ตาเกิลผ่านมาหยุดหวิดนั้นได้อย่างถี่ถ้วน แต่รู้สึกว่าตื้นตันคอหอยจนพูดไม่ออกขณะที่พากันเดินกลับมาที่กองไฟพร้อมด้วยศีรษะและขาหมูป่าที่เหลืออยู่จัดแจงย่างจนสุกและก็นั่งล้อมวงกินกันอย่างเงียบๆโดยต่างคนต่างไม่รู้ว่าใครกำลังคิดอะไร ท่ามกลางความมืดที่หว่านล้อมลงมาปกคลุมอย่างรวดเร็ว พร้อมด้วยความเงียบอย่างน่าสะท้านสะเทือนใจพร้อมด้วยแสงไฟในกองที่ส่องไปได้ภายในรัศมีที่จำกัดโดยไม่รู้ว่าพ้นจากความสว่างออกไปอะไรบ้างกำลังจับตาจ้องเราอยู่ทุกอิริยาบถนั้น ปาหัวอยู่ไกลออกไปสุดล่าฟ้าเขียว และเพราะว่าโรเบร์โตเป็นคนเดียวที่กำความลับตำแหน่งแห่งที่ของมันไว้ก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่เราทั้งห้าจะต้องมอบความหวังและความไว้วางใจไว้กับเขา ข้าพเจ้าไม่ชอบฐานะของตนเสียเลยในกรณีเช่นนั้น ประการแรกเพราะเคยแต่ถือโชคชะตาและอนาคตของชีวิตไว้ในมือของตนเองมาแต่ไหนแต่ไรและประการต่อไปก็เพราะความชำนาญใดๆในชีวิตป่าที่ผ่านมาแล้วแต่หนหลังเกือบจะดูไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยในการเดินทางในป่าซึ่งลักษณะแปลกกว่าภูมิประเทศใดๆที่เคยผ่านมาแล้วไม่มีทางเท้าไม่มีด่านสัตว์เดินมองไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันลำธารหนึ่งเหมือนกับลำธารต่อไปต้นไม้แต่ละต้นและป่าแต่ละป่าเกือบจะมีลักษณะอย่างเดียวกัน บรรดาสัตว์ประจำก็ดูเหมือนจะมีแต่อสรพิษและแมลง คืนนั้นยุงและริ้นรบกวนเราจนไม่สามารถจะหลับเป็นปกติสุขได้แต่เจ้าลูกเครื่องคนนำทางและสมิธสองผัวเมียก็ดูจะไม่สนใจใยดีอะไรกับมันเพราะเคยผ่านชีวิตในป่านี้มาจนเคยชิน เราสามคนเท่านั้นที่ได้รับความทรมานจากมันจนเที่ยงคืนผ่านไปจึงค่อยทุเลาลงพอที่จะเป็นตัวเป็นตนของเราได้ ข้าพเจ้าได้ยินเสียงตะเกิลถอนใจยาวก่อนที่จะพึมพำออกมาว่าที่เขาว่ายุงไล่กว่าเสือตะเกิลเพิ่งจะมาเชื่อเอาเดี๋ยวนี้เองนายป่าไหนมีเสือดุเราฆ่าตายเสียสักสองตัวก็หายหัวหมด แต่ไอ้ยุงเวนนี่ตบตีเท่าไรมาใหม่อีก10 เท่า เอาอย่างแม่ไมร่าหมอสมิธกับโรเบโตเธอตาเกิลอีกหน่อยก็คงชินไปเองตาเกิลเกรงแต่ว่ากว่าจะถึงเวลานั้นมันจะเหลือแต่ซี่โครงเราจะต้องทรมานไปอย่างนี้อีกสักกี่วันนาย ใครจะบอกได้ตาเกิลนอกจากโรเบโต ตาเกิลไม่ค่อยจะเชื่อน้ำมนต์หมอนั่นเลยนายคนพูดใหญ่มักจะได้ความน้อยนอกจากนั้นถ้านายโตเป็นอะไรไปใครล่ะจะพาเราต่อไปถึงป่าหัวหรือว่ากลับจากป่าหัว อย่าเพิ่งไปคิดไกลถึงขนาดนั้นเลยตาเกิลแกก็เห็นนี่ว่าเวลาเนี้ยโรเบโตยังไม่เป็นอะไรแต่ว่านายจำคำหมอผีคนนั้นได้ไหมล่ะกะเหรี่ยงชราเอียงศีรษะตะแคงเข้าหาข้าพเจ้าจำได้แล้วทำไมตะเกิลมันแปลกเหลือเกินนายเมื่อตอนนั่งอยู่ข้างกองไฟด้วยกันตอนหัวค่ำตาเกิลหันไปดูในโตเห็นแต่เงาตัวเงาหัวไม่มีอย่างหมอผีว่าตาเกิลจะทักขึ้นแล้วแต่ไม่กล้ากลัวในโตจะเสียใจ ตาแกฝาดไปนะตาเกิลข้าพเจ้าหัวเราะจริงๆนายแสงไฟออกสว่างอย่างนั้นเงาของใครทุกคนที่ถูกมันส่องไปทาบอยู่กับพื้นข้างหลังมีหัวทั้งนั้นนอกจากในโตแต่ แกพูดยังไม่ทันจะขาดคำก็ผุดลุกขึ้นนั่งทันทีสีหน้าบอกความฉงนเหมือนได้สำนึกอะไรกำลังจะเกิดขึ้นหรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดจากปกติไปสัญชาตญาณเช่นนั้นเป็นประจำของกะเหลี่ยงชราไม่ว่าจะอยู่ในป่าไหนและในเวลากลางวันหรือกลางคืน เสียงอะไรกันนายหอนเหมือนหมาในแกกระซิบคราวนี้หูแกฟังผิดแน่ตะเกิลแม่ไมร่าว่าป่าทางนี้ไม่มีหมาในข้าพเจ้าว่า แต่ในขณะที่ข้าพเจ้าพูดอยู่นั้นเองเสียงหอนเยือกเย็นก็แววมาแต่ไกลตาเกิลขนลุกเกลียวไปทั้งตัวฟังเถอะนายตาเกิลคิดว่าคุณนายแหม่มจ๋าต่างหากที่ผิดไม่ใช่ตาเกิลหรอก แต่มันดังมาจากยอดไม้นะตาเกิลไม่ใช่บนพื้นดิน ขณะนั้นเสียงดังกล่าวใกล้เข้ามาทุกทีกิริยาของตาเกิลเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดขึ้นมาในฉับพลันจริงๆของนายถ้าเป็นหมาในทำไมไปล่องอยู่บนยอดไม้แต่ถ้าไม่ใช่ทำไมจึงหอนเหมือนหมาล่ะมันกำลังมาทางนี้แล้วล่ะตาเกิลข้าพเจ้าร้องเอ้าลงไปหอนกับพื้นดินอีกแล้วนายใช่หมาในแน่ๆกะเหรี่ยงชราบอกเสียงนั้นไม่ต่างกับเสียงสุนัขและหอนใกล้เข้ามาตาเกิลกวาดสายตาไปรอบกายพลางกระซิบอีกแต่มันกำลังขึ้นไปหอนอยู่บนยอดไม้ใหญ่โธ่ไอ้หมาสับปะดน ขณะนั้นเองทุกคนที่ยังหลับอยู่ก็ตื่นขึ้นเพราะเสียงซึ่งดังใกล้เข้ามาข้าพเจ้าเห็นโรเบโตยกมือขึ้นขยี้ตาถอยกลับไปกระซิบกระซาบอะไรกับไมร่าสมิธและสามีของหล่อนแล้วทุกคนก็ตะลึงไปไมร่าซึ่งได้สติก่อนร้องบอกข้าพเจ้าว่าดับไฟในกองเสียคุณสากดับไฟในกอง แต่คำสั่งของหล่อนมาถึงช้าไปเพราะในขณะนั้นเองสัตว์อะไรก็ตามซึ่งเป็นเจ้าของเสียงหอนอย่างเยือกเย็นนั้นได้ถลาร่อนลงมาจากยอดไม้ต้นที่มันอาศัยอยู่เป็นช่วงสุดท้ายลงมายังกองไฟที่ลุกอยู่อย่างรวดเร็วเหมือนเครื่องบิน ทิ้งระเบิดที่จิกหัวดิ่งลงสู่เป้าหรือเหยี่ยวที่ถลาลงใส่เหยื่อของมันเสียงโรเบอร์เตอร์ร้องลั่นหลับหูหลับตาปีข้าพเจ้ากับตาเกิลคว้าปืนกระโดดหลบออกไปคนละข้างก็พอดีร่างอันมหึมาร่างนั้นพร้อมด้วยปีกที่ใหญ่โตไม่ต่างอะไรกับเครื่องร่อนขนาดย่อมหล่นโครมลงมากองอยู่กับพื้นดินข้างกองไฟเสียงต่างๆอันเกิดจากมันก็เงียบหายไปในทันทีโรเบโตซึ่งขณะนั้นควบคุมสติได้ก้าวเข้ามาหาร่างนั้นช้าๆในตาของเขาเบิกโพลงขณะที่พึมพำออกมาอย่างตะกุกตะกัก ปิโกริแซมบารินี่มันมนุษย์ค้างคาวดูสินยอราดูเขี้ยวของมันที่ยาวดูเล็บของมันที่คมมนุษย์พวกนี้กินทั้งสัตว์ทั้งคน แต่อะไรทำให้มันสลบไปอย่างนั้นโรเบโต บินมาแต่ไหนแต่ไรบินมาได้ถึงที่นี่เข้ากลับสิ้นสติไป ผมเข้าใจว่ามันคงจะไม่ได้เจตนาจะเข้ามาทำร้ายเรามากกว่าจะหนีอะไรมาหรอกไมล่าข้าพเจ้าบอก โถของนายดูที่ศอกคอนั่นสิกะเหรี่ยงชราพึมพำ เราสองคนช่วยกันพลิกร่างอันมหึมาให้นอนหงายขณะนั้นเองข้าพเจ้าจึงสังเกตเห็นลักษณะอันแปลกประหลาดของสัตว์หรือมนุษย์มหัศจรรย์นี้โดยถนัดร่างนั้นเป็นมนุษย์ดีๆนี่เองทุกส่วนสัตว์ทั้งศีรษะซึ่งปกคลุมไปด้วยผมที่สั้นและหยิกหยองเหมือนผมของพวกนิโกรหน้าเสี้ยมคิ้วดกจมูกแฟบปากกว้างเขี้ยวยาวและพุงโรไม่ต่างอะไรกับกอริลลาหรืออูรังอูตังไหล่กว้างแขนทั้งสองข้างเต็มไปด้วยกล้ามอกเต็มไปด้วยขน ขายาวเหมือนสองขาหลังของตั๊กแตนส่วนสูงคงจะไม่ต่ำกว่า6 ฟุต สิ่งเดียวที่ผิดแปลกแตกต่างและแยกประเภทของมันออกไปจากมนุษย์ธรรมดาเป็นกึ่งคนกึ่งค้างคาวก็คือพังผืดกว้างระหว่างแขนกับขาทั้งสองขาทำนองเดียวกับบางหรือกระรอกบินเท่านั้น ที่ซอกคอของมันมีลูกดอกยาวประมาณศอกเศษเสียบอยู่ เพราะดีที่หัวซึ่งทำด้วยกระดูกสัตว์หรือเงี้ยงปลาไปกระทบต้นข้อ ของกระดูกไหปลาร้าตอนบนเข้าจึงฝังอยู่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นแต่ยาพิษที่อาบอยู่กับหัวของมันก็เริ่มทำงานอย่างรวดเร็วโรเบโตก้มลงพิจารณาอย่างใกล้ชิดแล้วก็สั่นเทิมไปทั้งกายพึมพำว่ามนุษย์ค้างคาวหนีมาจากการปะทะกับพวกนักรบชาวเผ่าใดเผ่าหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของลูกดอกนี่ในชีวิตผมไม่เคยเห็นลูกดอกอย่างนี้คนป่าต้องมีกำลังมากทีเดียว ไมร่ามองดูเจ้าลูกครึ่งอย่างร้อนรน แต่เราไม่มีหนทางช่วยเหลือเขาทีเดียวเหรอโรเบโต ช่วยมันทำไมซินยอร่าปล่อยให้มันตายดีกว่ามันมีชีวิตอยู่อีกหลายชีวิตจะเดือดร้อน แต่เขาไม่ได้ทำอันตรายแก่เราช่วยเขาทีทอมนี่เป็นมนุษย์เหมือนกันฉันทนดูเขาตายไปต่อหน้าต่อตาไม่ไหว ฉันจะลองพยายามไมราแต่อย่าหวังอะไรให้มากนักยาแก้อย่างเดียวที่เรามีอยู่เวลานี้ก็เพียงน้ำเกลือเท่านั้น เขาจับชีพจรและใช้เครื่องฟังหัวใจหันไปเปิดย่ามหยิบหัวเข็มแช่แอลกอฮอล์ต่อมาก็ฉีดน้ำเกลือเข้าไปแล้วลงมือผ่าตัดเอาหัวลูกดอกนั้นออกอย่างรวดเร็วด้วยความชำนาญ ประมาณ10 นาทีเต็มๆมนุษย์ค้างคาวคงนอนแน่นิ่งอยู่เช่นนั้นครั้นแล้วสีหน้าที่ซีดเผือดก็ค่อยแดงเรื่อขึ้นครางออกมาเป็นเสียงหอนของสุนัขเบาๆตาเกิลได้ฟังก็สะกิดแขนข้าพเจ้ากระซิบว่า แบบเนี้ยได้ไปออกงานภูเขาทองแล้วก็รวยแน่เลยนายทุกคนจะได้เห็นว่าคนมีหูหนูมีปีกจริงๆเป็นยังไงตาเกิลเคยได้ยินแต่นกมีหูหนูมีปีกในเมืองไทยเราตัวเป็นคนล่องก็เป็นคนเจ้านายจึงชอบเลี้ยงกันมากมาย ในขณะนั้นมนุษย์ค้างคาวเผยอเปลือกตาขึ้นช้าๆและหอนขาดขาดห้วนๆต่อไปตาเกิลอุทานว่าโอ้ยลืมตาแล้วล่ะนายนายตินโตถามทีเหอะไปยังไงมายังไงกันถึงได้มาถึงที่นี่ได้ ภาษาอย่างนั้นต้องคนอื่นไม่ใช่ฉันสามอเกิลแต่แปลกเหลือเกินว่ามันถูกใครทำร้ายกัน ฉันคิดว่าคงจะเห็นแสงไฟในกองเราเป็นแน่ทีเดียวเลอเบอร์โตถึงได้อุตส่าห์ตะเกียกตะกายเข้ามาหวังจะมาหาที่พึ่งมากกว่าจะเจตนาทำร้าย ระวังหน่อยสินยอร่ามนุษย์พวกนี้ไม่ต่างกับสัตว์หน้าขนได้โอกาสเมื่อไรมันทำร้ายเมื่อนั้น นกมีหูหนูมีปีกทั้งหลายเป็นอย่างนั้นเองในโตแต่นั่นมันพยายามจะบอกอะไร ในขณะนั้นในตาอันลุกแดงอยู่กลางแสงไฟของมนุษย์ค้างคาวจ้องดูไมร่าเขม็งริมฝีปากของมันขมุบขมิบแต่เสียงที่ปรากฏออกมาก็เพียงแค่งิดงัดเหมือนลูกสุนัขที่หลงแม่เท่านั้น ไมร่าสมิธก้มลงเอื้อมมือออกไปลูบที่หน้าผากของมันเบาๆเจ้ามนุษย์ค้างคาวพยายามจะเบี่ยงศีรษะหนีด้วยความตกใจกลัวแต่ก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ได้เพราะพิษของยายังทำให้หมดเรี่ยวหมดแรงหรือเป็นอัมพาตไปทั้งกาย อย่างไรก็ดีทันใดที่มือของไมร่าสมิธสัมผัสกับใบหน้าอันหยาบของมันได้ยินเสียงปลอบโยนอันอ่อนหวานและมองเห็นในตาที่เต็มไปด้วยความปราณีความพยายามใดๆของมันที่จะดิ้นรนเพื่อเบี่ยงหนีหรือถอยห่างก็หยุดชะงักในตาทั้งคู่จับอยู่ที่ใบหน้าของหล่อนราวกับถูกมนต์สะกดและตลอดเวลาไมร่าก็คงพึมพำปลอบโยนต่อไป อย่ากลัวข้าไม่ทำอันตรายเจ้าหรอกข้าเพียงแต่พยายามจะช่วยให้เจ้าพ้นจากความเจ็บปวดและความตายเท่านั้นสั่นเทิมไปทั้งตัวทำไมในเวลานี้เจ้าอยู่ในระหว่างมิตรแล้วเข้าใจไหมพวกเราไม่ใช่ศัตรูของเจ้าพวกเราเป็นมิตร เวลานี้น้ำเกลือกำลังทำให้โลหิตที่เริ่มจะแข็งกลับละลายมันยังจะเป็นอัมพาตเคลื่อนไหวไม่ได้อีก 7-8 ชั่วโมงแต่ก็พ้นขีดอันตรายแล้ว ฉันอยากจะจูบกำนันเธอสัก100 ครั้งทอมนี่แหละเป็นกรณียกิจอันยิ่งใหญ่เป็นมนุษยธรรมที่หาได้ไม่ง่ายนักในโลกนี้ โรเบร์โตเอ่ยขึ้นด้วยเสียงสั่นๆว่าเชื่อผมดีกว่าซินยอร่าอย่าประมาทหรือเข้าใกล้มันนักเวลาเจ็บปวดมนุษย์พวกนี้เหมือนสุนัขจนตรอกทำร้ายคนไม่เลือกหน้า แต่ฉันกลัวสุนัขจนตรอกน้อยกว่าคนที่ไร้มนุษยธรรมโรเบร์โต ถูกทีเดียวคุณนายแหม่มไม่ล่ะ อย่าประจบหน่อยเลยซามอร์เกิลแกเห็นฤทธิ์มนุษย์ค้างคาวพวกนี้เข้าเมื่อไหร่ถึงจะเปลี่ยนใจสรรเสริญโรเบร์โตที่ให้สติ แต่ไมราสมิธยังคงลูบหน้าผากมนุษย์ค้างคาวต่อไปพร้อมด้วยคำปลอบโยนอย่างแผ่วเบาจนกระทั่งในที่สุดมันก็หรี่ตาและหลับไปด้วยความอ่อนเพลียหล่อนถอนใจพลางลุกขึ้นช้าๆและหันมากระซิบกับข้าพเจ้า หลับไปแล้วคุณคิดว่าฉันทำถูกไหมคุณศักดิ์ที่ขัดความประสงค์ของโรเบร์โตเช่นนั้น ผมเองไม่มีความปรารถนาเหมือนกันในความสูญเสียชีวิตไม่ว่าของสัตว์หรือว่าคนนอกจากความจำเป็นบังคับจริงๆหรือยังไง อ๋อในกรณีที่เป็นภัยแก่ชีวิตและเราจำเป็นต้องป้องกันด้วยสิ แต่เราก็เห็นแล้วว่ามนุษย์ค้างคาวนี้ไม่มีอันตราย ถึงหายเป็นปกติแล้วฉันก็คิดว่าจะไม่เป็นภัยกับเรา ก็หวังเช่นนั้นแหละไมล่าผมมีศรัทธามาแต่ไหนแต่ไรว่าความเมตตาปราณีกล่อมเกลานิสัยและสันดานอันดุร้ายได้ทั้งสัตว์และก็คน คุณเชื่อเช่นนั้นในตาของไมร่าจับอยู่ที่หน้าข้าพเจ้าอย่างเต็มไปด้วยความสนใจ ครับนั่นเป็นความเชื่อของผมข้าพเจ้าพยักหน้ายิ้มละไม มนุษย์ค้างคาวคงหลับสนิทต่อไปตลอดเวลา 3-4 ชั่วโมงที่เหลืออยู่จนกระทั่งเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้นเมื่อเราตื่นก็เลยเห็นมันนอนลืมตาแจ๋วแหววอยู่ไมร่าสมิธพยายามให้ยาอีกช้อนและป้อนเนื้อหมูป่าที่ยังมีเหลืออยู่แต่มันเคี้ยวและขยอกกลืนน้ำเข้าไปแล้วก็คายเนื้อออกมาด็อกเตอร์สมิธเห็นเข้าก็หัวเราะบอกกับภรรยาว่า อย่าเพิ่งให้อาหารแข็งไมร่าขากรรไกรมันยังอ่อนเต็มทีจะอัมพาตต่อไปอีก 3-4 ชั่วโมงต่อจากนั้นอาการจะค่อยเป็นปกติเข้า แต่เราจะทำยังไงกับเขาทอม เจ้าลูกครึ่งขัดจังหวะขึ้นอย่างปราศจากกาลเทศะว่า ทิ้งไว้ที่นี่แหละซินยอร่าพอมีกำลังขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้แล้วมันก็คงจะบินหาทางกลับไปที่อยู่ของมันเอง แต่ใครจะรู้ได้ว่าก่อนถึงเวลานั้นศัตรูของเขาจะไม่ตามมาทานและก็ทำร้ายถึงตาย งั้นซินยอร่าจะให้ทำยังไงโรเบร์โตตั้งกระทู้ เอาเขาใส่แพไปกับเราก่อนแข็งแรงขึ้นเมื่อไหร่ถึงค่อยปล่อยไป ถึงอย่างนั้นก็หมายถึงจะต้องเพิ่มน้ำหนักบรรทุกอีกคนใครจะรับรองว่าแพจะทานได้หรือไม่ได้ ทดลองดูก่อนนะโรเบโตไม่มีที่จริงๆถึงค่อยหาวิธีแก้ไขใหม่ เจ้าลูกครึ่งเลือดผสมผู้เป็นคนนำทางดูไม่มีความเต็มใจเสียเลยในการที่จะให้มนุษย์ค้างคาวร่วมไปในแพเดียวกันกับเราแต่เมื่อทนการรบเร้าจากไมราสมิธไม่ได้และแพ้เสียงข้างมากก็จำใจต้องยอมทำตาม เราพยายามทดลองน้ำหนักบรรทุกที่แพบันซาแพนั้นจะรับได้ปรากฏว่าภายหลังที่ลงไปทั้ง6คนแล้วระดับยังสูงจากพื้นน้ำพอสำหรับความปลอดภัยเนื้อที่เรายังมีสำหรับจะลุกนั่งกันตามสบาย เราออกจากท่าน้ำซึ่งตาเกิลประสบพฤติการจากปลาปีรัญญาฝูงนั้นอย่างอกสั่นขวัญหายปล่อยแพและคอยใช้ถอกค้ำให้มันล่องไปตามกระแสน้ำของลำธารที่ค่อนข้างแคบ ท่ามกลางป่าสูงที่ปกคลุมอยู่บนสองฝั่งตลอดจนกระทั่งหน้าผาสูงคอตั้งบ่าซึ่งเราไม่สามารถจะไต่ข้ามได้ ปลายโค้งต่อมาและเวลาอีกหลายชั่วโมงผ่านไปมนุษย์ค้างคาวซึ่งนอนหลับตาปีมาตั้งแต่แพออกจากท่าก็เริ่มพลิกตัวกระสับกระส่ายและหอนออกมาอีกไมราพยายามปลอบโยนมันด้วยเสียงอันแผ่วเบาและคราวนี้ยอมกินเนื้อที่หล่อนป้อนให้สองสามคำพร้อมทั้งกลืนกินได้แม้กระนั้นทำอย่างไรอย่างไรมันก็ไม่ยอมลืมตาดร.สมิธแลเห็นเข้าก็หัวเราะ เวลานี้นะหายเป็นปกติแล้วแต่ไม่ยอมลืมตาอย่างนั้นจะปล่อยมันไปได้ยังไงบอกฉันหน่อยโรเบโต ว่าเป็นเพราะอะไรกันอ๋อเวลากลางวันมันเป็นอย่างนี้เองซินยอราโรเบโตหัวเราะเยาะๆตามธรรมดามนุษย์พวกนี้อยู่ในป่าทึบเพราะว่ากลัวแสงสว่างเวลากลางวันต่างก็พากันนอนตกกลางคืนถึงจะออกหากิน บินได้เหมือนค้างคาวเหรอโรเบโตข้าพเจ้าถามเปล่าเลยอามิโกมันบินได้อย่างบางปีนต้นไม้ขึ้นไปถึงยอดแล้วก็ถลาเหมือนเครื่องร่อนไปสู่ต้นต่อไปที่ไหนไม่มีต้นไม้อย่างมากจะทำได้ก็คือเดินเหมือนคน งั้นจนกว่าจะถึงพลบค่ำมันก็ยังไปไหนไม่ได้ ถูกทีเดียวสินยอราเอ๊ะทำไมมันทำหูทำตาแบบนั้นซามอร์เกิลท่านเลยเห็นอะไรท่านได้ยินเสียงอะไร ท่านซามอร์เกิลคิดว่าเห็นใครวิ่งตามแพละวอบแวบอยู่ระหว่างต้นไม้บนฝั่งขวาหูท่านซามอร์เกิลก็คิดว่าได้ยินเสียงนกอะไรมันล่องบอกกันกะเหรี่ยงชราตอบหน้าตายโรเบโตหัวเราะตาและหูของท่านดีไปกว่าโรเบโตเทียวเหรอซามอร์เกิล ทำไมโรเบโตไม่เลยเห็นอะไรไม่ได้ยินเสียงอะไร ถึงตาจะแลไม่เห็นอะไรก็ใช้หูฟังใหม่ในตีนตอเพื่อจะได้ยินอะไรบ้างฟังสิ เสียงแก๊กแก๊กเหมือนนกกระตั้วสองสามครั้งปรากฏขึ้นมาจากชายป่าบนฝั่งแล้วก็มีเสียงกระแตแต้แวดกระแตแต้แวดตอบมาจากทิศทางตรงกันข้ามโรเบโตเงี่ยหูฟังและก็หัวเราะลั่น เท่านั้นเองเหรอที่ท่านได้ยินสามอร์เกิลนั่นมันเสียงนกต่างหาก จ้าจ้าในตีนตอพนันกันเท่าไหร่ก็ได้สามอร์เกิลว่านั่นมันเสียงคนกำลังให้สัญญาณกัน โอ้ยโรเบโตจะขันตายนี่เหรอหูและก็ตาของนายพรานใหญ่เมืองไทยนี่เหรอ ยังไม่ทันที่เขาจะพูดขาดคำเสียงวีดก็ดังมาจากระหว่างพุ่มไม้ทางขวามือครั้นแล้วธนูดอกหนึ่งก็ตัดอากาศข้ามศีรษะเราไปเกือบจะในเวลาเดียวกันปืนในมือของตาเกิลก็ลั่นเปรี้ยงเสียงร้องแหลมปรากฏออกมาจากบริเวณป่าตอนนั้นพร้อมด้วยร่างหนึ่งถลาออกมาริมฝั่งแล้วก็พลัดตกจากตลิ่งจมน้ำหายไปตาเกิลหัวเราะดังลั่น จ้าจ้าจ้านี่แหละในตีนโตพรานใหญ่ของเมืองไทยละ ระวังพุ่มไม้ข้างหน้านั่นอีกนาย สายตาข้าพเจ้าและเห็นความเคลื่อนไหวซึ่งปรากฏอยู่หลังพุ่มไม้นั้นเกือบจะในขณะเดียวกันกับเสียงหอนของมนุษย์ค้างคาวดังสนั่นขึ้นเหมือนจะได้กลิ่นถึงอันตรายรออยู่ข้างหน้าไมราพยายามยกมือขึ้นกดมันให้นอนราบลงกับแพบันซาอย่างที่พวกเราทุกคนปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันทันใดนั้นเองเสียงวีดก็ดังมาอีกคราวนี้ธนูดอกนั้นเฉียดศีรษะข้าพเจ้าไปปักอยู่ที่ท่อนไม้บันซาต้นริมสั่นพริ้วอยู่เหมือนลวดดอกไม้ไหวและอีกครั้งหนึ่งกระสุนปืนที่ลั่นออกไปโดยตาเกิลก็เรียกเสียงร้องเหมือนวัวเหมือนควายออกมาหลังพุ่มไม้นั้น ต่างกันแต่คราวนี้แกสลัดปลอกกระสุนออกขึ้นลำกล้องใหม่และยิงต่อไปจนหมดแมกกาซีนพลางหัวเราะชอบใจจ้าจ้าจ้าคราวเนี้ยที่เหลือบินหนีหมดแล้วในตีนโตนกของเธอน่ะ เจ้าลูกครึ่งครางออกมาเบาๆมันมาอีกแล้วสามอร์เกิลนั่นเป็นเสียงพวกแมวมองกองหน้าเท่านั้นแหละได้ยินเสียงกลองนั้นหรือเปล่าไอ้พวกที่หนีไปกำลังให้สัญญาณกัน